การพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 28 มกราคม 2563 64 ครับ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟัง ในหัวข้อ ที่ชื่อว่าปริศนาธรรมโกอาหรือกงอันนะครับ ซึ่งก็ได้พูด วันนี้ก็คงจะจบ หัวข้อ นะครับ คือตั้งแต่วันนี้จะพูดข้อที่ 823 ถึง 826 เป็นนั้นว่าจบ 4 หัวข้อ 4 เรื่อง 4 โกอังโกอานหรือกงอันนะครับ และหลังจากนั้นก็จะมาพูดเกี่ยวกับปรมาจารย์ฮวงโป เพื่อทำความเข้าใจ เพื่อหลักธรรมคำสอนของท่าน ที่มี ชาวพุทธเถรวาทในประเทศไทยได้เขียนได้พูดถึงท่านไว้นะครับ ผมก็จะนำมาอ่าน เพื่อที่จะให้ท่านได้ เข้าใจว่าชาวพุทธเถรวาทเขามองปรมาจารย์ฮวงโปแบบไหนอย่างไรนะครับ หรือมองพุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซนแบบไหนอย่างไร ก็อย่างที่กราบเรียนท่านผู้ฟังแล้วว่าผมเป็นผู้นำสารเป็นสื่อมวลชนที่จะบอกกล่าว ส่วนท่านจะพิจารณาอย่างไรก็ท่านก็ต้องไปพิจารณาเอาเองนะครับ ผมจะไม่ชี้ว่าสิ่งที่คนนั้นพูดถูกหรือผิดคนนี้พูดใช่หรือไม่ อย่างนี้ไม่ใช่วิถีแห่งเซนนะครับเซนไม่มีผิดไม่ถูก อยู่เหนือดีเหนือชั่วเหนือผิดเหนือถูก เรียกว่าโลกุตระ เหนือสิ่งสมมุติชาวโลก เข้าได้ด้วยจิตนะครับจากจิตสู่จิตพลิกจิตไปสู่ภาวะพุทธภาวะประจักษ์แจ้งต่อสรรพสิ่งบนโลกว่าปราศจากสรรพสิ่ง เห็นธรรมชาติของกายและจิตว่าปราศจากธรรมชาติกายและจิตนะครับ เห็นจิตว่าไม่ใช่จิตความคิดแต่งก็ไม่ใช่ความคิดปรุงแต่ง นี่คือเนื้อหาสาระสำคัญที่เจ้าพุทธเซน ได้ฝากไว้เป็นมรดกของโลกซึ่งพวกเราก็นำมา พูดคุยสนทนา เผยแพร่นะครับ ต่อไปนะครับเอาละครับ ขอเริ่มต้นวันนี้ที่ข้อที่ 823 จิตและวัตถุเป็นสิ่งเดียวกัน แม้หากว่าเธอได้รับวิธีการอะไรบางอย่าง เล็กๆน้อยๆมาจากเขาจริง มันก็จะเป็นแต่เพียงสิ่งหรือธรรม ที่สร้างขึ้นจากความคิดหามีอะไรเกี่ยวกับ ไม่เลยนะครับ เพราะเหตุนั้นเองท่านโพธิธรรมจึงได้เข้ายาน นั่งนิ่งๆหันหน้าเข้าหาผนังถ้ำเสีย ถึง10 ปี 9 ปีนะครับท่านไม่หาทางที่จะนำคนให้มีความคิดต่างๆนานานะครับ ดังนั้นจึงมีคำกล่าว มีคำจารึกไว้ว่าการนำออกมาจากจิตเสียให้หมดสิ้น แม้กระทั่งหลักซึ่งเป็นที่เกิดแห่งการประกอบกรรมต่างๆนั่นแหละคือคำสอนที่แท้ของพุทธเจ้าทั้งหลายส่วนคติทวินิยมหรือทวิลักษณ์นั้นเป็นเรื่อง ในวงของหมู่มารในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับ ฟังดูแล้วก็ ท่านหลวงปู่อาจจะเปรียบเทียบหนักว่าเป็นมารนะครับ เปรียบเทียบว่าการนำออกจากจิตเสียให้หมดสิ้นแม้กระทั่งหลักซึ่งเป็นที่ เกิดแห่งการประกอบกรรมต่างๆนั่นแหละคือคำสอนที่แท้จริงของพุทธเจ้าทั้งหลาย ส่วนคติทวินิยม หรือทวิลักษณ์นั้นเป็นเรื่องในวง ของหมู่มารในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับ นี่คือข้อที่ 823 จิตและวัตถุเป็นสิ่งเดียวกันนะครับ ต่อไปข้อที่ 824 ในความว่างไม่มีอะไรบรรลุ ในความว่างไม่มีอะไรบรรลุนะครับ ธรรมชาติแท้ของเธอนั้นเป็นสิ่งซึ่งมิได้หายไปจากเธอแม้ในขณะที่เธอกำลังหลงผิดด้วยอวิชชาและไม่ได้รับกลับมาคืนมาในขณะที่เธอมีการตรัสรู้มันเป็นธรรมชาติ แห่งภูตะ ตถาตา ในธรรมชาตินี้ไม่มีทั้งอวิชชาไม่มีทั้ง สัมมาทิฏฐิมันเต็มอยู่ในความว่าง ทั่วทุกหนทุกแห่ง และเป็นเนื้อเดียวเนื้อหาอันแท้จริงของจิตหนึ่งนั่นเอง เมื่อเป็นดังนี้ดังนั้นแล้วอารมณ์ต่างๆที่จิตของเธอ ได้สร้างขึ้นทั้งฝ่ายรูปธรรมและนามธรรมจะเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกความว่างได้อย่างไรกันเล่า นี่ คือข้อที่824นะครับ ต่อไปข้อ825 825บอกว่าในความว่างไม่มีอะไรบรรลุตอนที่2มันคือตอนที่1นะครับ ข้อที่แล้วก็ตอนที่1ตอนนี้ก็ข้อที่825เป็นตอนที่2นะครับในความว่างไม่มีอะไรบรรลุ โดยสัตหลักฐานแล้วความว่างนั้นเป็นสิ่งซึ่งปราศจากมิติต่างๆแห่งการกินเนื้อที่ปราศจากกิเลส ปราศจากธรรมปราศจากอวิชชาและปราศจากสัมมาทิฏฐิ พวกเธอต้องเข้าใจ อย่างกระจ่างแจ้งว่าไม่สิ่งนี้ไม่มีอะไรเลยมันไม่มีคนธรรมดาไม่มีพระพุทธเจ้าเพราะว่าในความว่างนี้ไม่มีอะไรบรรจุอยู่แม้ท่านละ เท่าเส้นผมที่เล็กที่สุด อันเป็นสิ่งที่ ชั่วร้ายแต่อย่างใดนะครับ อันเป็นสิ่งที่มองเห็นได้โดยทางมิติ หรือกฎแห่งการกินเนื้อที่เลย เพราะว่าในความว่างไม่มีอะไรบรรจุอยู่ แม้ ท่านเท่าเส้นผมที่เล็กที่สุด อันเป็นสิ่งที่จะมองเห็นได้โดยทางมิติหรือกฎแห่งการกินเนื้อที่เลย มันไม่ต้องการอะไรและไม่ติดอยู่กับสิ่งใดนี่คือข้อที่825ถือว่าจบข้อ825นะครับ เราพบกับข้อสุดท้ายคือข้อที่826ข้อสุดท้ายนะครับในหนังสือปริศนาธรรมกงอันและโกอานะครับ ว่าอย่างนี้นะครับความว่างนั้นเป็นสิ่งที่ซึม ความว่างเป็นสิ่งที่ซึม เป็นสิ่งซึมอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งเป็นความงามที่ไร้ตำหนิเป็นสิ่งซึ่งมีอยู่ได้โดยตัวมันเองและเป็นสิ่งสูงสุดที่ไม่มีอะไรสร้างขึ้น เมื่อเป็นดังนี้แล้วมันจะเกิดปัญหาที่จะต้องถกเถียงกันได้อย่างไร ในข้อที่ว่าพุทธะที่แท้ไม่มีปากและมิได้ประกาศธรรมใดๆเลยและว่าการได้ยินที่แท้นั้นไม่ต้องใช้หู ไม่ต้องการหูเพราะว่าใครหนออาจได้ยินมัน โอ้มันเป็น เพชรพลอยที่อยู่เหนือการติค่าทั้งปวงเสียจริงๆเป็นอันว่าจบ กงอันปริศนาธรรมที่ข้อ826นะครับ ซึ่งเป็น คำสอนของพระอาจารย์ฮวงโป ก็เป็นอันว่าจบปริศนาธรรม800กว่าข้อ เป็นประวัติศาสตร์นะครับ ปริศนาธรรมซึ่งผมก็ได้ประมวลรวบรวม ในช่วงท้ายปริศนาธรรมที่ผมมาอ่านก็คือของประมาณฮวงโปนะครับ เกี่ยวกับปรมาจารย์ฮวงโปนั้นก็ขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังเล็กน้อยว่า ท่านเป็นผู้ที่มี คุณูปการอย่างยิ่งต่อชาวพุทธนะครับ ในประเทศทั่วโลกนะครับ ในทุกประเทศทั่วโลก เพราะว่าท่านได้ วางหลักหรือได้กำหนดหรือได้สรุปหรือได้พูดถึงเซน พูดถึง พุทธศาสนานิกายเซนนะครับ ว่าแตกต่างกับนิกายอื่นอย่างไรนะครับ ท่านเป็นผู้ใช้วลีที่เด็ดๆหลายอย่างนะหมายถึงมวงโปนะครับ เช่นบอกว่า คนเป็นอันมากมักถูกปิดกั้นเสียจากการรู้แจ้งของต่อจิตโดยปรากฏการณ์ต่างๆซึ่งแวดล้อมเขาอยู่รอบๆตัว เนี่ยพูดแค่นี้นะครับ คำกล่าวปรากฏการณ์ต่างๆรวมอยู่ในความหมายของอายตนะทั้ง6ได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ คนทั่วไปมักจะหลงเพลิดเพลินอยู่กับปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้ ทำให้จิตใจถูกครอบงำไปด้วยความคิดปรุงแต่งไม่รู้ส่างจึงไม่มีความรู้แจ้งเห็นจริง เห็นแจ้งจริงต่อจิตหนึ่ง ที่จู่ๆ ต่างๆทำให้ถูกครอบงำอยู่ด้วยความคิดปรุงแต่งไม่รู้ส่างจึงไม่มีความรู้แจ้งเห็นจริง ต่อจิตหนึ่งซึ่งเป็นภาวะที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง นะครับนี่คือ สิ่งที่ชาวพุทธเถรวาท ได้นำมาพูดนะครับว่าจิตถูกปิดกั้นโดยปรากฏการณ์ ที่แท้จริงหลักธรรมกับจิตหนึ่งก็คือสิ่งเดียวกันในประโยคนี้ท่านระบุไปที่ว่าเหตุการณ์ต่างๆเฉพาะตน หมายความว่าที่หลัก ธรรมคือจิตหนึ่งถูกปิดกั้นนั้นเพราะว่าตนสร้างปัญหาขึ้นมาเองเช่น นั่งสมาธิเพ่งล้อจ้องอยู่ที่กับ ความคิดเพ่งจ้อง แค่ ติดอยู่กับความรู้สึกเป็นต้น ถ้าจะพูดอีกในหนึ่งว่า พวกขอทาน เป็น ถ้าจะพูดกันอย่างหนึ่งก็ให้ว่าพวกเรายึดถือในสิ่งภายนอกพวกที่สอง มีอิสระต่อสิ่งใดนะครับ นี่คือ การอธิบายคำสอนของประมาณวงโปนะครับ ต่อไป พระสูตรนี้บอกไว้ว่า ดังนั้นเขาพยายามหาทางหลีกเลี่ยงจากปรากฏการณ์ซึ่งเป็นสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นเสีย มีผู้เข้าใจว่าปรากฏการณ์ภายนอกเป็นเหตุให้เกิดทุกข์โดยตรง เขาพยายามหลบหลีกสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นหรือหาสถานที่สงัดเงียบเช่นป่าเขาภูเขาถ้ำ แต่สาเหตุจริงๆที่ทำให้เกิดทุกข์หมายถึงอวิชชาต่างหาก ดังนั้นจะพ้นทุกข์ได้ สิ้นเชิง ต้องขจัดที่อวิชชาเมื่อปราศจากอวิชชา เมื่อปราศจากอวิชชา แล้วสาวกจิต จิตหนึ่งก็ย่อมประจักษ์ด้วยตนเองนะครับ นี่คือสิ่งที่ มีอยู่ในหนังสือ นะครับ คำสอนฮวงโป ภาคที่สองนะครับ ก็จะเห็นว่า คำสอนฮวงโปกับเหวยหลางเนี่ย มันอาจจะมีวิธีแตกต่างกันไปบ้างแต่ว่าสุดท้ายมันเหมือนกันตรงที่ว่า เขาสอนเราคิด นะครับโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งคิดซื่อๆคิดซื่อๆนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็อยากจะ ทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังนะครับว่า คำสอนของฮวงโปนั้นถือว่าเป็นสุดยอด นะครับ แห่งพุทธศาสนาทีเดียวนะครับเพราะว่า ท่านพระมหาโตได้พูดไว้อย่างชัดเจนทุกๆบททุกๆบาท ของที่ท่านพูดไว้นะครับ ซึ่งเราจะ พูดกันถึงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ขอทบทวนนิดหน่อยว่า จิตกับนิพพานเป็นสิ่งเดียวกัน ไม่มีแบ่งแยกเป็นสองนี่คือนิพพานนี่คือจิต นี่คือความสงบนี่คือ นะครับ เป็นแบบนั้นแบบนี้แต่เซนก็จะหุบปากไม่พูด เพราะรู้แล้วพูดไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์ตรงไหน นะครับ ที่เราคิดว่าจะมีร้านค้า เนี่ย เพราะฉะนั้นจิตกับนิพพานเป็นสิ่งเดียวกันนี่เช่นฮวงโป ท่านพูดว่า จิตกับนิพพานเป็นสิ่งเดียวกันนะครับ เมื่อพยายามจะทำให้ต่างๆเสีย หรือ ท่าน พูดว่าว่างทุกอย่างก็ว่างตามนะครับเพียงแต่ทำจิตของเธอให้ว่างเท่านั้นปรากฏการณ์ที่เป็นสิ่งแวดล้อมต่างๆก็จะเป็นความว่างไปในตัวมันเองนะครับ จงอย่าใช้จิตในทางอุตริแผลงๆนี่คือคำของฮวงโปนะครับ คนขี้ขลาด คนส่วนมากขี้ขลาดต่อการทำจิตของตนให้ว่างเพราะเกรงจะไปว่าเขาจะพลัดตกลงในความว่างเขา เหล่านั้นไม่ทราบว่าจิตของเขาเองเป็นความว่าง นะครับ ท่านก็กล่าวว่าคนเป็นจำนวนมาก กลัวต่อการทำจิตให้ว่างเพราะเขาเกรงจะพลัดตกลงในความว่างซึ่งเขาไม่ทราบเลยว่าที่แท้จิตนั่นแหละคือความว่าง พอพูดถึงคำว่าจิตคนส่วนมากก็จะนึกไปถึงจิตที่เป็นนามธรรมเช่นความจำความคิดความรู้สึก พอใจไม่พอใจความรู้สึกกลางเป็นต้นจิตที่ตัวอย่างมานี้เป็นจิตมายาจิตปรุงแต่งสิ่งที่เรียกว่าจิตเดิมแท้หมายถึงจิตว่าง จึงไม่ใช่นามเพราะฉะนั้นให้มองเห็นว่าโทษการยึดถือจิตเป็นนามธรรม และมองให้เห็นประจักษ์ประโยชน์ของจิตว่าง นี่ก็คนอธิบายก็ ชาวพุทธเถรวาทนะครับ ประโยคต่อประโยคบางประโยคที่ท่านอาจารย์วังโปเคยกล่าวไว้ว่าคนโง่แต่ มัวแต่หลบหลีกปรากฏการณ์ต่างๆไม่หลบหลีกความคิดปรุงแต่งส่วนคนฉลาดย่อมหลบหลีกความคิดปรุงแต่งและไม่ต้องหลบหลีกปรากฏการณ์ คนที่หลบหลีกปรากฏการณ์หรือสิ่งแวดล้อมภายนอกเที่ยวแสวงหาสถานที่สงัดเช่นป่าภูเขาถ้ำเป็นต้นส่วนในทางจิตใจ ปล่อยให้ความคิดปรุงแต่งครอบงำอยู่คนประเภทนี้เรียกว่าคนโง่ คน บางคนจะอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมเขาอาจจะต้องอยู่ในที่วุ่นวายก็ได้ เพราะมีเหตุปัจจัยบางอย่างให้ต้องอยู่ในที่นั้นๆ หรือบางครั้งอาจอยู่ในที่เงียบสงัด แต่ไม่ว่าจะอยู่สถานที่อย่างไร ในทางจิตใจเขาจะไม่ปล่อยให้ความคิดปรุงแต่งเข้ามาครอบงำคนประเภทนี้เรียกว่าเป็นคนฉลาด นี่คือคนที่พูด ถึงหลักธรรมของปรมาจารย์ฮวงโปนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยนะครับ เหมือนที่ผมอ่านให้ฟังแล้วนะครับ ต่อไป จิตของพระโพธิสัตว์เหมือนกับความว่างเพราะท่านได้เพิกถอนสิ่งต่างๆหมดแล้วและไม่ปรารถนาแม้จะสร้างสมบุญกุศล ที่ว่าจิตเหมือนความว่างหมายถึงจิตหนึ่งเป็นธรรมชาติที่อยู่ของคู่ทุกชนิดเช่นดีชั่วสุขทุกข์สว่างมืดยาวสั้นรักชังบุญบาปอกุศลกุศลเป็นต้นที่จริงคำว่ากุศลมีอยู่สองความหมาย นะครับ หนึ่งกุศลที่เป็นของเป็นคู่กับอกุศลและสองกุศลที่ไม่เป็นคู่กับกุศลสิ่งที่เรียกว่ากุศลชนิดที่ไม่เป็น คู่กับอกุศลก็คือจิต หนึ่งนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ ผู้กล่าวถึง คำสอนของพระอาจารย์วังโปนะครับ การเพิกถอน ข้อต่อไปข้อมูลของท่าน ข้อต่อไปคือจิตอยู่เหนือการทั้งสาม ตามที่กล่าวมาแล้วว่าจิตของพระโพธิสัตว์นั้นเหมือนกับความว่างและสิ่งทุกสิ่งถูกเพิกถอนหมดสิ้นโดยจิตนั้นที่ว่าจิตนั้นก็คือจิตหนึ่งหมายความว่าความยึดมั่นถือมั่นสิ่งทั้งปวงถูกเพิกถอนหมดสิ้น โดยจิตนั่นเองจิตหนึ่งนั่นเองเมื่อความคิดต่างๆที่เกี่ยวอดีตปัจจุบันถูกยึดถือไว้ นั่นก็คือการเพิกถอนส่วนอดีต จิตอยู่เหนือการทั้งสาม ตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นว่าจิตของพระโพธิสัตว์เหมือนความว่างและทุกสิ่งถูกเพิกถอนหมดไปจากจิต ที่ว่าโดยจิตนั้นก็คือจิตหนึ่งหมายถึงว่าความยึดมั่น สิ่งทั้งปวงถูกเพิกถอนหมดสิ้นได้ก็เป็นเพียง ก็โดยจิตหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการอธิบายแบบเถรวาทนะครับประโยคที่สองเมื่อความยึดความคิดต่างๆที่เกี่ยวกับอดีตไม่ถูกยึดถือไว้นั่นคือการเพิกถอนส่วนอดีต การยึดถืออดีตหมายถึงยึดถือสัญญาขันธ์ความจำ ไม่ยึด ถืออดีตก็คือไม่ยึดถือสัญลักษณ์เป็นต้น เห็นด้วย ปัญญาว่าสัญญาว่างเปล่าไร้ตัวตนอนัตตา ประโยคที่สามเมื่อความคิดต่างๆที่เกี่ยวกับปัจจุบันไม่ถูกยึดไว้นั่นคือการเพิกถอนส่วนปัจจุบันนะครับ นี่ก็คือ ต้องเพิกจิตอยู่เหนือการทั้งสามนะครับ ต่อไป สิ่งที่เราได้ยินจากคำสอนฮวงโปอีกข้อหนึ่ง อีกหนึ่งก็คือจิตกับจิตธรรมะกับจิตเป็นสิ่งเดียวกัน จำเดิมแต่พระตถาคตได้มอบธรรมให้แก่พระมหากัสสปะหรือกัสสปะ มาจนทุกวันนี้จิตได้ถูกถ่ายทอดด้วยจิตตลอดมานะครับ ประวัติความเป็นมาของพุทธศาสนานิกายเซนพระมหากัสสปะเป็นพระสังฆนายกองค์ที่หนึ่งได้รับการมอบบาตรนะครับ จากพระพุทธองค์โดยตรงโดยถ่ายทอดกันมาเป็นลำดับจนถึงสุดท้ายก็คือท่านหวยหลาง และก็มาถึงท่านฮวงโป และการถ่ายทอดในลักษณะที่เรียกว่าจิตสู่จิตโดยไม่ผ่าน ตำราคำว่าธรรม ก็กับคำว่าจิตเป็นสิ่งเดียวกันหมายถึงจิตว่างหรือสุญญตา นี่ก็เป็นการอธิบาย นะครับของชาวพุทธเถรวาทผมก็นำมาอ่านนะครับ ให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้รอบด้านนะครับ ต่อไป และจิตเหล่านี้ก็ล้วนเป็นจิตเดียวกัน ท่านชี้ว่าท่าน ปรมาจารย์ฮวงโปชี้ให้เราเห็นว่าจิตของตถาคตที่ได้ถูกถ่ายทอด สู่จิตของพระกัสสปะจนกระทั่งยุคปัจจุบันก็คือจิตเป็นหนึ่งเดียวกันสภาวะเหมือนกันหมายถึงสุญญตาดังที่กล่าวแล้วนั่นเองปุถุชนจะมองเห็นว่าจิต ของแต่ละคนมีการแบ่งแยกเฉพาะไปจิตของจิตฉันจิตเธอจิตคนนั้นจิตคนนี้ แต่ผู้ที่เข้าถึง ความตาย่อมมองเห็นว่าจิตไม่มีการแบ่งแยก เป็นสภาวะ เหมือนกับดำขาวนะครับ แต่ผู้เข้าถึงความเห็นแจ้งต่อสุญญตาย่อมมองเห็นว่าจิตไม่มีการแบ่งแยกเป็นสภาวะเดียวกันทั้งหมดท่านจึงใช้คำว่าเป็นจิตเดียวกัน เป็นสารธรรมที่ตนยึดถือนะครับ วันนี้ก็ผมก็ได้พูดถึงคำสอนสุดท้าย ของปรมาจารย์ฮวงโป4ข้อนะครับและพูดถึงเกร็ดความรู้เกี่ยวกับคำสอนฮวงโปซึ่งมีผู้อธิบายนำมาพิมพ์เป็นเอกสารเป็นหนังสือนะครับ ก็ได้ นำมา ฝากต่อท่านผู้ฟังนะครับเพื่อจะได้เข้าใจจิตเดิมแท้จิตหนึ่งจิตพุทธะ มากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมก็ขอยุติ พรุ่งนี้ก็จะพูด เกี่ยวเก็บเล็กเก็บน้อย เกี่ยวปรมาจารย์ฮวงโป อีกสักเล็กน้อยนะครับแล้วหลังก็จากนั้นก็ หรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้ ก็จะพูดถึงเรื่อง ข้อหลักธรรมเบื้องต้น ของนิกายทยานะฌานหรือเซนนะครับ ว่าแตกต่างกับเถรวาทอย่างไรหลักคำสอนของเซน หรือทยานะฌานหรือว่าฌานนะครับอาจจะ พูด โดยไม่มี ตัวอย่างมาแสดงก็อาจจะฟังแล้วก็ อาจจะเข้าใจยากนิดนึงเพราะว่าท่านใช้ศัพท์แสงนะครับที่ต้องอธิบายคำศัพท์นะครับเพราะฉะนั้นก็ ตั้งแต่พรุ่งนี้ก็จะพูดถึง ศัพท์คำบางคำของปรมาณวงโป นะครับ เพื่อให้เราได้เข้าใจคำสอนของฮวงโปมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับเช่นเคยครับท่านที่สงสัยท่านที่ปรารถนา อยากจะ คุยสนทนาหรืออยากจะแลกเปลี่ยนทัศนะซึ่งกันและกันเนี่ย ติดต่อผมได้ที่ 0891260689 นะครับและ 025133279 และ 02939 นะครับ 7466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ